อ่ะ นั่งลงมาดีก่อน โอ้ ไก่ ไก่ อ้าว ไก่ ข้าวกับไก่ทุกวันน่ะ อ่ะ โอ๊ย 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 ใจเย็นนะ ยัง ยัง อ่ะ พวกเองสู้กินจะกลับอ่ะ ไก่ผัดกับปลาทูนี่ น้ำจิ้มหกแล้วนั่งลงไปดี เอาซ้าย เอาหมอบลง เอาสวยๆ นั่งลงสวยๆ น้ำจิ้มหกแล้ว เอาขวา เอาซ้าย เอาหมอบลง เอาลุกขึ้น ลุก เอาอีกที เอา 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 หวัดดีก่อน เอา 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 มันก็แตะเป็นทีๆ เนี่ย แตะเพราะมันไม่เต็มใจอ่ะ หวัดดีมันอ่ะ อ่ะ ไอ้มอมต้องเพิ่มหน่อย แผลหูหายแล้ว อ่ะ มอม เอาแมงวันนะ เดี๋ยวจะไล่ให้ แมงวันจะตอมหูมันไง แมงวันจะตอมแผลไง หูมันกำลังจะหาย หายนะ แมงวันใหญ่ด้วย กินเข้าไป <coughs> เลี้ยงกันไป